กราบขอโอกาสองค์หลวงองค์หลวงตานะคะแล้วก็ทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอขอแชร์แล้วกันนะคะเป็นมุมที่ใหม่เข้าใจนะคะว่า โยนิโสมนสิการเนี่ยคือเราต้องแยกให้ออกก่อนระหว่างใจกับสิ่งที่ถูกรู้กับสังขารที่มันเกิด คือว่าถ้าเราแยกได้ชัดแล้วอะว่า ไอสิ่งที่มันเกิดดับมันเกิดดับอยู่บนความไม่มีอะไรในสิ่งที่ไม่เกิดดับเนี่ยมันแยกสองสิ่งนี้ได้ออกแล้ว มันก็จะทำให้มันรู้อยู่ตลอดอะทุกทุกการทุกสังขารที่เกิดหรือทุกสิ่งที่เกิดในใจเนี่ยมันก็จะรู้คือมันก็จะเป็นการรู้ไปเลยมันก็จะเป็นการรู้แก่ใจไปเลยว่าเออทุกอย่างที่เกิดก็คือสังขาร คือเบสอยากมาถามหลวงตาเบสสงสัยเบสเข้าใจแล้ว ก็แค่สังขาร คือ มันก็เลยมันก็เลยจะของมันจะแบบออกแนวมันจะง่ายๆตรงนี้ว่า ทุกอย่างที่เกิดสังขารหมดเลยแล้วก็มีใจที่มันยืนพื้นว่าใจเนี่ยคือมันไม่เกิดไม่ดับมันแค่รับรู้เฉยๆ เบสงงไหมคะ คือตรงเนี้ยคือมันว่าเหมือนว่ามันต้องแยกแยกให้ออกให้ชัดเจนไปเลยเราจะไม่งงเราจะไม่แบบเอ๊ะมีคำถามหลวงตาเอ๊ะอันนี้ใช่ใจหรือเปล่าเอ๊ะอันนี้สังขารแล้วยังไงต่อมันมันจะไม่มีคำถามหลังจากนี้คือแยกให้ออกสองสิ่ง แล้วเราเหมือนพิจารณาอยู่ตรงเนี้ยสงบใจเราพิจารณาพอพอสงบใจ เราอยู่กับใจใช่ไหมคะสังขารอะไรที่มันเกิดขึ้นเราก็จะเห็นพอเราเห็นปุ๊บมันมันแยกได้โดยอัตโนมัติแล้วมันรู้ได้เลยโดยที่เราไม่ได้ไปพูดว่าอันนี้เป็นสังขารเกิดแล้วเกิดอยู่ในใจนะเกิดอยู่ในใจนะอันนี้มันก็เป็นตัวพูดภาคอย่างนึง คือเราเรารู้ไปเลยว่าสิ่งที่เกิดกับใจอ่ะมันคนละอย่างกันแล้วก็แค่น้อมตรงเนี้ยน้อมอยู่อย่างเงี้ยเห็นเห็นอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นความรู้แก่ใจอยู่ตรงเนี้ยความรู้ตรงเนี้ยจะไม่หายจะไม่หายไปเลย คือความรู้ตรงนี้พอมันไม่หายมันก็จะยืนพื้นอย่างเงี้ยอะไรเกิดขึ้นมันก็ จับเข้าจับเข้าเงื่อนไขนี้ทั้งหมดมันจะเข้าไปใน หลักตรงนี้ทั้งหมดอย่างเดียวเลยอะค่ะอันนี้คือเป็นการโยนิโส ค่ะ ไม่ทราบเข้าใจหรือเปล่าคะ
คือขอโอกาสนะเจ้าค่ะ คือหนูอ่ะเป็นคนที่แบบ เหมือนชอบติดกับความคิดอะค่ะในที่ผ่านมา หนูอะเข้าใจในทฤษฎีหมดเลยเหมือนที่ทุกคนเข้าใจหนูเชื่อว่ามันเข้าใจแต่พอเป็นภาคปฏิบัติจริงอะ ความเข้าใจมันมันกลายเป็นว่า มันก็เอาความเข้าใจมาอยู่ในภาคปฏิบัติเพราะฉะนั้นที่ผ่านมามันก็เลยไม่เคยจะเข้าใจจริงๆสักที เพราะว่าเหมือนฟังอะไรมาก็เอามาเปรียบเทียบโดยที่แบบอันนี้รู้อันนี้ใช่อันนี้ยังไงรู้แก่ใจเป็นยังไงก็หาหาหาคือจะจะใช้ คือเราไปติดในในพวกเนี้ยค่ะไม่เคยเข้าใจด้วยใจจริงๆอะไรเงี้ยแต่ เนี่ยค่ะพอพอฟังมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ก็คือ รู้สึกว่า มันไม่ต้อง มันไม่ต้องหาว่าถูกผิดไม่ต้องหาว่าอันนี้ใช่หรืออันนี้ไม่ใช่ไม่ต้องอะไร อย่างเงี้ยค่ะ
คือมันเหมือนพื้นฐานเนี่ยเรามีตัวเราที่ฟังตัวเราที่เข้าใจ เพราะฉะนั้นพอมีตัวเรายืนพื้นมันเป็นความเข้าใจผิดแรกเลยว่ามันมีตัวเราอยู่ตัวเรายืนพื้นถ้าเราอ่ะยังเข้าใจผิดอยู่ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นตัวเราเข้าใจตัวเราทำความเข้าใจตัวเราปฏิบัติ มันก็คือเริ่มต้นผิดตอนแรกเลยที่เราฟังมาทั้งหมดว่าเราเข้าใจอ่ะแต่ก็กลายเป็นเราเข้าใจอยู่ดีเพราะฉะนั้นอ่ะเปลี่ยนความเข้าใจแรกก่อนว่ามีเรา ว่ามีเราไปเข้าใจมีเราไปฟังมีเรามาปฏิบัติ คือพอฟังแล้วมันก็จะเป็นความเข้าใจโดยที่มันก็เป็นความเข้าใจ ที่มันมันไม่ได้มีเรามันเป็นธรรมชาติที่เราเข้าใจธรรมแบบมันเหมือนเราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติไปแล้วที่หลวงตาอธิบายก็คือเป็น เอาธรรมชาติมาแจกแจงเอาสัจธรรมมาแจกแจง คือพอเราเห็นเหมือนเหมือนตอนฟังก็จะน้อมน้อมตามนะคะก็ฟังหลวงตาแล้วก็น้อมตามแล้วมันจะเห็นตัวเองว่าเออสุดท้ายแล้วตัวเราที่เราไปยืนพื้นว่าเราเข้าใจ เราจะทำเราจะปฏิบัติเพื่อวันหนึ่งจะได้ไอ้ตรงเนี้ยไม่มีตั้งแต่แรกไอ้ตรงใจตัวเราที่ยืนพื้นว่าเข้าใจ มันไม่มีตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้น ฟังปุ๊บเข้าใจแล้วจบเลย แล้วมันก็ไม่มีอะไรไม่มีตัวผู้หาไม่มีสิ่งที่เข้าใจมันไม่มีอะไรเลย แต่ทั้งหมดที่มันไม่มีอะไรมันเอามาพูดกันได้ แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไร คือถ้ามันจบแค่ความว่าไม่มีไม่มีอะไร โดยโดยความที่ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติเนี่ยนะคะมันมันจะไม่ดิ้นรนหาอะไรแล้วอะ ถ้าเบสบอกเบสเข้าใจเราเบสจะหาอะไรอีก
ขอบพระคุณค่ะ คือ แม้แต่ตอนเนี้ยมันก็ยังคือมันก็ยังไม่พ้นตัวตนอยู่อะค่ะมันก็ยังมีคนที่รู้สึกว่า เออ เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเรารู้เรา เราเข้าใจไหมว่าไอ้ตัวที่พูดว่าเข้าใจอะมันคือสังขารปรุงแต่งแต่ว่าเบสอะก็ไม่เคยรู้สึกว่า มันมันแล้วใจไปสักที คือพอพอถามอย่างนี้อีกมันก็มันก็ได้คำตอบที่เคยบอกตัวเองว่าก็เนี่ยอยากจะหาความแล้วใจมันก็เลยไม่แล้วใจอะไรเงี้ย เบสอะมักจะบอกตัวเองเสมอว่า ฉัน เหมือนถ้าจะพูดว่า ความจริงอ่ะ เอาความจริงมาพูดอ่ะเบสก็ยังไม่ซึมลึก เรื่องราวพวกเนี้ยยังน้อมไม่ถึงใจ จริงๆ คือความรู้สึกอ่ะมันเหมือนแค่ยังอยู่ที่ผิวๆ คือรู้สึกแบบนั้น แต่แต่พอเป็นอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่พ้นที่มีตัวตน ตั้งที่จะ เป็นยังไงอีกเจ้าค่ะ
เบสตั้งใจฟังให้ดีเดี๋ยวจะให้ทุกคนช่วยอธิบายแต่เราจะบอกว่าเบสเป็นยังไง คือเบสเนี่ย ที่เบสพูดเปรียบมานี้ เหมือนในธรรมชาติเนี่ยมันมีสังขารก็เปรียบเหมือนนกแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวที่มันบินอยู่ในธรรมชาติพวกเราก็อยู่ในธรรมชาติของความว่างของจักรวาล ในใจเราเนี่ย ใจเนี่ยไม่มีตัวจิตตัวใจหรอกใจเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งเดียวกับความว่างจักรวาลเนี่ยอ่านไม่ได้แบ่งว่าใจเรากับจักรวาล คือใจเนี่ยมันเป็นความว่างรวมกับธาตุรู้ธาตุรู้เนี่ยมันมันอยู่ในความว่างนั่นแหละเป็นความว่างหมายถึงว่าไม่ใช่ความรู้สึกว่างนะเป็นเหมือนกับเป็นอวกาศเลยเป็นอวกาศที่ไม่มีขอบเขตไม่มีรูปลักษณ์ใจอ่ะมันก็เหมือนกับใจหรือจิตเดิมแท้หรือธรรมชาติรู้แท้เนี่ยมันเป็นธาตุนะเป็นธาตุตามธรรมชาติที่ได้แต่รู้แต่มันไม่มีตัวตนไม่มีรูปลักษณ์ของความรู้หรอกมันรวมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติความว่างธรรมชาติอันนี้มันจะกระดุกกระดิกไม่ได้ยุกยิกยุกยิกไม่ได้มันจะไม่มีอาการกระเพื่อมไม่มีการไหวตัวไม่มีการเกิดดับไม่มีรูปลักษณ์อะไรเลยไม่มีแสงเสียงไม่มีสีไม่มีอะไรเลยไม่มีแสงสีเสียงกลิ่นรูปรูปลักษณ์ใดๆทั้งหมดไม่มีมืดไม่มีสว่างไม่มีสุขทุกข์ผ่องใสเศร้าหมอง อันนี้นะคือใจแต่เนี้ยจะเปรียบเหมือนว่าเป็นท้องฟ้าหรืออวกาศ แต่ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เบสบอกว่าเบสอย่างนั้นเบสอย่างนี้เบสทำไมเบสฟังแล้วก็เบสก็ยังไม่เข้าใจเบสยังพยายามเบสยังรู้สึกว่ามันยังไม่แล้วใจมันยังไม่วะใจเบสอย่างงู้นเบสอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันเปรียบเหมือนว่าเป็นนกตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งขณะที่เบสหนึ่งก็นกตัวหนึ่งเบสหนึ่งก็นกตัวหนึ่งบินอยู่ในท้องฟ้า แต่นกตัวเนี้ยมันจะไปหาท้องฟ้า มันจะ เอานกตัวเนี้ยเอาเรานี่แน่ไปเป็นท้องฟ้าให้ได้ ไปหาท้องฟ้าแต่ไม่ว่าเราอะจะคิดโมโหคับแค้นใจยังไงว่าเอ้ยทำไมเราจึงไม่ได้เข้าใจอย่างที่เขาพูดทำไมใจเราจึงไม่เห็นมันเป็นใจแบบเหมือนท้องฟ้ามันว่างเปล่าทำไมเราจึงไม่รู้สึกแบบนั้นทำไมเราจึงไม่รู้สึกอย่างนี้ก็มันจะเอานกไปเป็นฟ้ามันไม่ใช่เป็นฟ้าไปเลยแล้วก็ไอ้ฟ้าเนี่ยมันเป็นธาตุรู้มันเลยรู้ว่าไอ้นกอะคือไอ้เนี่ยมึงอะกำลังจะมาหาฟ้าจะมาลังมาค้นจะมาหากูอยากเป็นกู มันกลับด้านมันกลับตลปัตรเนี่ยเลยมันกลายเป็นยุ่งวุ่นวายแต่ในตัวนกยุ่งวุ่นวายแต่ในตัวเราอะแต่ใจอะเป็นฟ้ามันมีอยู่กับไม่เห็นหรอก แต่นกอะมันก็วุ่นวายแต่ในตัวนกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่กูจะเป็นฟ้าสักทีวะเมื่อไหร่กูจะเป็นฟ้ามันคิดอย่างนี้มันก็เป็นนกอยู่เรื่อยไปไม่เป็นฟ้าใจมันเป็นฟ้าอยู่มันก็ไม่เข้าใจว่าขณะที่เป็นนกเนี่ยใจที่เป็นฟ้าเนี่ยไม่เคยหายไปไหนเลย เปรียบเหมือนอย่างนึงอะอาจารย์ที่เขาก็พูดบอกว่าอะไรกบในกะลา เออไอ้กบในกาลามันก็บอกเมื่อไหร่มันจะไปเป็นจักรวาลสักที เออกบในกาลาเมื่อไหร่จะเป็นจักรวาลสักที มันก็คิดดิ้นรนปวดหัวอยู่ในตัวกบเลยนะ เหมือนเบสตอนนี้เลยเหมือนกบในกาลาเมื่อไหร่เบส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 จะไปอย่างกูจะคิดยังไงทำไมเบสถึงไม่หลุดออกจากตัวนี้สักทีทำไมเบสถึงจะหลุดจากตัวเบสทำไมเบสไม่หลุดจากตัวเบสแล้วเบสไปเป็นจักรวาลสักทีก็มาจะเอากบไปเป็นจักรวาล เข้าใจป่ะนะ
คือหลวงตาจะบอกว่าคือกบยังไงก็เป็นกบ
เออใช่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 
ไม่มีทางไปเป็นจักรวาลใช่ไหมเจ้าค่ะ
เออใช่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 ขอให้ยอมรับว่าเป็นกบแค่นั้นแหละจบ แต่ใจเป็นจักรวาล
ยอมรับว่าตัวเองเป็นกบยังไงก็เป็นกบ
เออ เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวไอ้กบแต่ละตัวก็ตายตายตายทุกขณะจิต
คือถ้ายอมรับว่าตัวเองเป็นกบก็ไม่ต้องถาม คือต่อให้สงสัยหรืออะไรยังไงมันก็เป็นกบ
ใช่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 แต่ใจเป็นจักรวาลมันมีอยู่ไงมันคนละอันกันมันไม่เคยหายไปไหนหรอก
แล้วหนูก็จะหาจักรวาลก็ไม่ได้เพราะเขามีของเขาหนูเป็นกบยังไงก็เป็นกบ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง หนูเป็นกบอยู่ในกาลา
หลวงตาเจ้าค่ะ
ไอ้ตัวบ่นเนี่ยกบกำลังบ่นแล้วเอาไปให้เอาไปให้ใหม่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 
ขอโอกาสเจ้าค่ะ เอ่อ หนู พูดผิดอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะคะ คือ เวลาที่ นกมันแบบดิ้นรนหาอยากจะไปเป็นท้องฟ้าเนี่ย มันทุกข์ไหมพี่ มันมันก็จะเป็นสมุทัยอ่ะพี่มันเป็นแบบมันเป็นความมันทำให้เป็นเหตุแห่งทุกข์อะค่ะ ทีเนี้ยเหมือนแบบ ถ้าฟ้ามันรู้อะรู้นกแบบนั้นอะมันก็แบบมันก็รู้ทุกข์อะมันก็จะรู้ต้นเหตุด้วยว่าการไปมีตัณหาแบบว่าอยากจะหารู้อะมันจะทำให้ เป็นความทุกข์อะค่ะ หนูไม่มีอะไรจะพูดอะ
กับขอโอกาสหลวงตาและทุกท่านนะคะ ก็คงเป็นแชร์ประสบการณ์เนาะก็เคยก็เคยเป็นอย่างเบสเหมือนกันแบบหาจนแบบว่า เหมือนต้องหายาพารากินเลยอะแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอธรรมชาติพอมันใจสงบอะเลิกหาเลิกแบบดิ้นรนอะ ธรรมชาติมันปรากฏขึ้นมาให้เห็นว่ามันมีอยู่แล้ว ต้องไปดิ้นรนหาทำไม มันก็คือมันไม่ได้บอกว่ามันมันมีขึ้นมาแล้วแต่มันรู้สึกขึ้นมาในใจเลยว่าความสงบมันมีอยู่แล้ว ที่เป็นพื้นฐานของทุกสิ่งความ ไม่มีอ่ะมันมีเป็นพื้นอยู่แล้วแต่เราพยายามไปหามันก็เลยบังตรงนี้ไปหมด เหมือนก็เลยย้อนกลับมาว่าเหตุที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะจริงๆแล้วเราไม่เข้าใจ ธรรมชาติของสิ่งเกิดดับกับสิ่งไม่เกิดดับอย่างแท้จริง เราไม่ได้เข้าใจที่เป็นโยนิโสที่เป็นเขาเรียกว่า สัมมาทิฏฐิเอ่อโยนิโสที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ซึ่ง เราเข้าใจว่าเราเป็นสัมมาทิฏฐิแต่จริงแล้วมันไม่ใช่เหมือนพอเหมือนเบสบอกว่า ทุกอย่าง เราเข้าใจคือทุกอย่างมันมีแต่มันบวกเราเข้าไปทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้ง ก็ตอนแรกก็เอ๊ะจะทำยังไงทำไมมันมันมีเราตลอดก็เลยย้อนกลับมาพิจารณา ว่าธรรมชาติของสิ่งที่เกิดดับก็คือตัวเรานี่แหละ มันคืออะไรมันประกอบด้วยอะไร มันก็ประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปรูปที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็มานั่งแยกมัน เดิมมันเป็นรูปของเราใช่ไหมรูปร่างของเราตัวของเราก็มาแยกออก เล็บขนผมฟันหนังอะไรแยกส่วนส่วนออกแล้วมันเราอยู่ตรงส่วนไหน ก็ต้องพิจารณาตรงเนี้ยจนมันเข้าใจว่าอ้าวไอ้ตรงรูปเนี่ยมันก็ไม่มีเราอยู่ตรงไหนเลยพอตัดออกเหมือนที่น้องอีกบอกพอตัดแขนออกไปแขนมันคนอันนั้นมันก็ไม่ได้บอกเลยว่าเป็นแขนเรา มันก็ยังกลายเป็นไอ้ตัวที่ประกอบกันอยู่ที่ส่วนที่เหลือเป็นมันก็ยังยึดว่าเป็นของเราท่านพอแยกออกมาแล้วรูปมันก็ไม่เหลืออะไรเลยมันก็ไม่ใช่เราเลย พอเวทนาเวทนาเกิดขึ้นมีอาการปวดมีอาการเจ็บสุขทุกข์โปร่งโล่งเบาสบายอย่างเงี้ยความรู้สึกเนี่ย มันเวทนามันก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเรา แต่มันมีเราไปบอกว่าเวทนานั้นเป็นของเราแต่ตัวเวทนาเองไม่ได้บอกเลยว่าฉันเป็นทุกข์เป็นสุขเป็นอะไรหรือเป็นของใครแต่มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติของขันธ์ขันธ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นแค่นั้นเอง สัญญาก็เหมือนกันมันก็แค่เกิดขึ้น จำได้บ้างไม่ได้บ้างเหมือนหลวงตาพูดอ้าวหลวงตาพูดผ่านไปแล้วเอาจำไม่ได้แล้วว่าพูดอะไรมันก็มีอันใหม่สัญญาอันใหม่เข้ามาเรื่อยๆมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปมันมีไม่มีอะไรเที่ยงแท้ที่เป็นตัวตนแน่นอนมันก็ไม่มีตัวเราอยู่ตรงนั้นอีก ถ้าว่าตัวเราตัวเราเที่ยงอยู่ในอยู่ในสัญญามันก็ไม่มีเพราะเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ไป พอสังขารความคิดปรุงปรุงคิดก็คิดไปเรื่อยเปื่อยเดี๋ยวเรื่องนี้มาก็ให้ปรุงก็ ปรุงไปเรื่อยปรุงไปเรื่อยมันก็มีไม่มีตัวไหนที่เป็นของเราอีก แล้วผู้วิญญาณที่มารับรู้สังขารคิดปรุงปรุงคิดมันก็เกิดดับพร้อมกับตัวเนี้ย สุดท้ายขันธ์ห้าทั้งหมดที่มีมันก็ไม่ใช่เรา อันนี้คือเหมือนเราทำความเข้าใจว่าสรุปก็คือเราเข้าใจมันถูกต้องจริงหรือเปล่าถ้าเรายังเห็นว่าในแต่ละส่วนพอ เนี่ยมันยังมีเราอยู่อ่ะมันก็แสดงว่าเราเข้าใจผิดมันยังมีความมีมีตัวเราอ่ะเข้าไปบวกเอาธรรมชาติมาเป็นเราอยู่ แล้วอีกแล้วทั้งหมดเนี่ยที่มันเกิดมันเกิดอยู่ที่ไหนมันก็เกิดในความไม่มีเกิดจากความไม่มีเพราะเดิมแล้วมันก็ไม่เคยมีเรามาก่อนใช่ไหมตั้งแต่เกิด แต่ละภพแต่ละชาติที่มันเปลี่ยนตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาแล้วก็อาศัย ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมาประกอบเป็นร่างเรา พอมามาโตขึ้นมาร่างที่เกิดมาตั้งแต่ตอนแรกอะตั้งแต่เด็กๆเซลล์พวกนั้นจนถึงปัจจุบันมันก็ตายไปแล้ว ปัจจุบันนี้มันก็เป็นเซลล์ใหม่ที่ไม่ใช่เซลล์ตอนที่เราเกิดมาตอนแรกแล้ว ก็คืออันนี้ก็คือสำหรับตัวเองนะคะก็เลยเข้าใจว่าอ๋อ ขันธ์ห้าที่เราหลงเคยหลงยึดว่าเป็นตัวเราเนี่ย มันเป็นแบบนี้ มันมันถึงเข้าใจว่าอ๋อมันไม่ใช่เราจริงๆก็คือมันก็เริ่มต้นสัมมาทิฏฐิให้เราได้ในการพิจารณาทีนี้พอมันเกิดอะไรขึ้นมาก็ตามสภาวะอะไรขึ้นมาต่างๆมันก็เลยรู้เข้าไปเลยว่ามันมันคือเหมือนมันโยนิโสไว้ มีเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วมันก็จะรู้เลยว่ามันไม่ต้องคอยนั่งบอกอีกแล้วว่าเอ๊ะอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ มันเป็นสังขารนี่เป็นวิสังขารมันก็รู้ตรงๆไปเลยอะไรก็คืออะไรก็คือเข้าใจรับรู้มันปรากฏการธรรมชาติของมันเป็นแบบนั้นยอมรับตามมันมันก็คือยอมรับในความจริงของมันไปเลย โดยที่ไม่มีไม่ใช่มีเราไปนั่งทำความเข้าใจและนั่งเพื่อให้ยอมรับมันอีกทีนึงอย่างเงี้ยค่ะ
หรือหรือใหม่จะมีอะไรพูดอีกไหมใหม่ ให้ใหม่พูดกับเบสหน่อย
หนูงอแง เป็นกบค่ะ
อ่าเหมือน เหมือนเบสยังไม่ยอมรับอ่ะเบสเบสรู้อยู่แล้วว่าอะไรคืออะไรใช่ไหมคือมันจะเป็นการรู้ด้วยสัญญาแล้วเบสก็เอาตัวเราอะไปเข้าใจในสัญญาว่ามันไม่มีเราไม่มีอะไรเลยเรารู้ว่ามันไม่มีอะไรเลย ไอ้ตรงที่เรารู้อะว่ามันไม่มีอะไรเลยเนี่ยไอ้เรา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 ทุกอย่างอะมันไม่มีจริง ไอ้เราไม่มีจริงอะ แค่เนี้ยเราไม่มีจริง เราเบสหาอะไรอะ ดิ้นรนอะไรอะ
โอ้จะพูดอะไรต้องเตรียมกระดาษกันมาหมดเลย
ความความดิ้นรนมันมีอยู่อะพี่แต่มันไม่มีพี่เบส แต่มันมีความดิ้นรนอยู่
ทุกอย่างมันสังขารหมดเลยอะตัวเราก็สังขารตัวเราไม่มีอยู่จริง แค่ความรู้ตรงเนี้ย แล้วยอมรับ มันยอมรับอย่างเดียวมันดิ้นรนมาเยอะแล้ว อยากยอมรับก็เป็นสังขาร สงบใจแล้วก็เห็น เห็นสัจธรรมอะ เราไม่มีอะ คือเราฟังมาเยอะเรียนมาเยอะอะถ้าเราไม่ยอมรับสักทีมันก็วนอะ
เออเบสตอนนี้ก็ลงแก่ใจถึงใจเยอะแล้ว เออแต่เบสก็ยังหมายไว้ในใจหมายในความรู้สึกว่า อ่าลงแก่ใจแล้วยอมรับยอมรับยอมรับก็ได้ยอมรับก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเราจะได้เป็นท้องฟ้าสักที ไม่งั้นเราดิ้นไปเราไปกบในกะลาอยู่นั่นแหละ ยอมรับก็ได้ยอมรับก็ได้แต่ก็ยอมรับแบบถึงใจด้วยนะมันก็ก็ก็ถึงใจเยอะแหละ แต่ในส่วนลึกๆก็ยังว่าเรายอมรับเดี๋ยวเราก็จะไปเป็นฟ้าเราก็จะไปเป็นใจที่เป็นธรรมชาติที่เป็นอวกาศแห่งจิตเดิมแท้ เราจะไม่ไปกบแล้ว เราจะเป็นท้องฟ้า มันจะถูกไหมเอาให้ให้อีกช่วยทีก่อนจะให้อาจารย์อาทิตย์พูดพูดภาพรวมใหญ่ของธรรมชาติของธรรมะแล้วก็เข้าไปสู่จุดย่อยที่หลุดพ้นไปได้ยังไงแล้วก็ภาพจากจุดที่หลุดพ้นไปสู่จุดใหญ่ของมรรคโคพูดจากจุดใหญ่ไปหาจุดย่อยจุดย่อยไปหาจุดใหญ่เป็นภาพภาพรวม แล้วก็อีกอีกพูดตรงนี้ก่อนเจาะรายละเอียดก่อน
เจ้าค่ะขออนุญาตค่ะพี่เบส พูดเราจะร้องไห้ตาม <laughs> อีกเข้าใจพี่เบสมากๆเลยเพราะว่ามันเหมือน มันเป็นความคุ้นชินมาเราเวียนตายเวียนเกิดมาไม่รู้กี่ชาติแล้วแล้วเราก็แบบ เราก็สะสมแบบบุญบารมีสะสมความรู้ สะสม ทุกอย่าง เพราะเราหมายว่า จะเอาตัวเรา ไป พ้นทุกข์ถาวร ไปอยู่ในที่ ที่ที่มีแต่ความสุข มันมันเอาจริงมันก็ มันก็ คือเข้าใจความรู้สึกว่ามันมัน มันพูดง่ายแต่มันแบบมันก็เจ็บปวดน่ะที่ต้องยอมรับความจริงว่าแบบ มันมันไม่มีมันไม่มีเราจริงๆ คือ คือถ้า ถ้าลองมองธรรมชาติอื่นๆมันจะดูตลกที่ตอนนี้สิ่งที่ค้นหามันมีมันเหมือนมีเรา กระดิกกระดิกกระดิกอยู่คนเดียวในจักรวาลอย่างเช่นถ้าพี่เบสเป็นคนที่ชอบพระอาทิตย์ขึ้นมากๆและพี่เบสก็ไปร้องห่มร้องไห้บอกว่าอย่าตกเลยอย่าตกเลยฉันอยากได้พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยตลอดไปอะไรเงี้ย มันมันมันดูเหมือนคนบ้าใช่ไหม แต่ตอนที่เราเป็นน่ะอีกมองย้อนกลับไปตัวเองตอนที่เราเป็นแล้วมองว่า ไม่ทุกอย่างในโลกเกิดดับหมดเลยเว้นแต่เราที่เป็นอมตะ และเรา จะพ้นทุกข์ถาวรจะมีเราที่เป็นแบบไปสู่เมืองนิพพาน ยึดครองไว้เป็นใจถาวรนะมันจะเป็นไปได้ยังไงอะไรเงี้ย
คือหนูว่าเชื่อว่า คือธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย แม้แต่ความที่แบบ มันยากจะเชื่ออย่างเงี้ย มันก็รู้สึกว่า ทำไมยากจะเชื่อจังอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่ามันยาก แต่ คือถ้าไม่มีคนที่รู้สึกว่ายากมันมันคงไม่ต้องทำอะไรนี่ แล้วคนที่อยากเป็นอย่างนั้นมันมันก็ มันได้ไม่ได้มีจริงอะ แต่ว่า หนูรู้สึกว่ามันมีจริงๆอะค่ะ
อีกเคยไปเถียงประโยคเดียวกันกับพี่เบสกับพี่หมอนิเวศมาก่อนเลย อีกรู้สึกว่า มันจะไม่มีจริงได้ยังไงในเมื่อทุกครั้งที่อีกรู้สึกว่าอีกมีขึ้นมามันมีอยู่จริงๆอย่างเงี้ยมันมีจริงๆนะ พี่หมอเห็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ เอาจริงๆให้พี่เบสอะเดินทั้งวันแล้วก็คิดลุกแบบอย่าให้ลืมเลยนะทั้งวันมีพี่เบสจริงๆมีจริงมีจริงมีจริงไม่หยุดเลยทั้งวันมันทำได้ไหม ไอ้นั่นน่ะมันก็เกิดดับเหมือนกัน มันมันแค่นั้นเลยอะ ไอ้กบทุกตัวไม่ว่ามันจะปรุงดีปรุงร้ายปรุงเลวปรุงอะไรยังไงอะ คิดว่ามันมีหรือบางทีคิดว่ามันไม่มีหรือบางทีคิดว่ามันเข้าใจทำหรือบางทีไม่เข้าใจอะไรเลยสักอย่าง มันก็เกิดดับ มันแสดงให้เห็นเลยว่าไอ้เราที่คิดว่ามีอ่ะ มันเกิดแค่แวบนึงแล้วมันก็ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่ไม่ต้องเสียใจนะผู้ปฏิบัติก็เป็นแบบนี้ทั้งนั้น <laughs> คือพี่ก็เป็นแบบนี้แต่ว่าที่เมื่อกี้หลวงตาพูดอ่ะแล้วเบสเข้าใจว่าเราเป็นแค่กบอ่ะแต่มันมีความจริงของกบอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ได้เป็นกบตัวนี้ตลอดเวลา กบหมายถึงว่ามันเกิดกบตัวใหม่ มันเกิดกบตัวใหม่มันเกิดกบตัวใหม่ กบตัวหนึ่งเกิดแล้วกบตัวนั้นก็ดับกบตัวหนึ่งเกิดแล้วกบตัวนั้นก็ดับ มันไม่ได้มันไม่ได้มีกบตัวนี้อยู่ถาวรตลอดเวลา อันนี้เป็นความจริงของกบด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกครั้งที่กบมันขึ้นมา เรายังไม่เข้าใจเลย กบตัวนี้ก็จะต้องดับไป แต่ว่า ในความลึกๆที่เรามีความคิดมีอนุสัยความคิดที่คิดว่ามีตัวเราเนี่ย มันปรุงแต่งความรู้สึกของความเป็นตัวเราขึ้นมาพอมันเกิดความคิดอะไร เราก็ไปหลงกับความคิดนี้ว่าเป็นจริงว่าเราอะสวมกับความคิดนี้จริงๆความรู้สึกเป็นเราสวมกับกบตัวนี้จริงๆเลยกลายเป็นว่ามันมีกบจริงๆที่มันอยู่ถาวร แต่จริงๆถ้าเราสงบใจ แล้วเห็น เห็นว่ากบตัวหนึ่งเกิดกบตัวหนึ่งก็ต้องดับเดี๋ยวก็มีกบตัวใหม่เกิด กบตัวนั้นก็ต้องดับตลอดตลอดตลอดมันจึงไม่เคยมีกบตัวเดิมอยู่ตลอด
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ยอด ยอดในคนใหม่โอ้คนใหม่